เอาละครับเพื่อนๆครับวันนี้ผมเอาตัวน้ำมันเครื่อง mmc ครับเป็นตัว Generation ใหม่ของทาง mmc มาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะ mmc วันนี้ครับที่เพื่อนๆเห็นอยู่เป็นตัว Sport Tech นะฮะเบอร์ 10W50 นะครับจะมีค่า Viscosity ที่ 100 องศาเนี่ยอยู่ที่ 17.62 มิลลิเมตรกำลัง2 per sec นะครับก็เรียกว่าค่อนข้างสูงปกป้องเครื่องยนต์ได้ดีนะครับมีค่า VI ที่ 164 นะครับแล้วก็ค่า Flash Point ครับถึง 258 องศาด้วยกันถือว่าสูงมากๆเลยนะครับแล้วก็มีค่า TBN ครับอยู่ที่ 7.1 นะครับทำให้น้ำมันเครื่องตัวนี้สามารถใช้งานได้อย่างยาวนานขึ้นกว่าตัวเก่านะครับตัวเก่าถ้าเราเคยใช้กันเนี่ยเราจะรู้สึกว่าสัก 3,000 กิโลเมตรเนี่ยจะรู้สึกว่าเริ่มเสื่อมแล้วแต่ว่าพอเป็น mmc Generation ใหม่เนี่ยจะดีขึ้นนะครับจะสามารถใช้ได้ถึง 4,000 กิโลแบบนิ่งๆนะฮะก็ไปลองใช้งานกันดูนะครับสำหรับตัวนี้นะถ้าดูจากค่า TBN ใน Data Sheet แล้วก็ส่วนประกอบอื่นๆเช่นค่า Flash Point นะครับเราก็จะเห็นครับว่าตัวน้ำมันเครื่องเนี่ยมีการอัปเกรดจาก Generation เดิมนะครับที่เป็นค่ามาตรฐาน API SN เนี่ยขึ้นมาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับส่วนความหอมและสีเนี่ยเรียกว่าสวยงามเช่นเคยนะครับกลิ่นเนี่ยผมว่าตัวใหม่เนี่ยมีกลิ่นที่หอมขึ้นด้วยนะ ไปลองใช้กันดูนะครับไปลองใช้กันดูนะก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับตัว mmc Sport Tech นะครับใครสนใจก็กดในตะกร้าท้ายคลิปได้เลยนะครับ